สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมมาทำรีวิวกับคุชชั่น 2 ตัวนี้จาก NARS นะครับเผื่อว่าใครกำลังลังเลว่าไม่รู้ว่าจะเลือกรุ่นไหนดี มาดูกันพร้อมๆกันเลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครที่ชอบการแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาติ แล้วก็ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ 4K อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนครับ Basic Information นะครับผมมีสภาพผิวผสมนะครับปัญหาผิวตอนนี้เนี่ยก็จะมีรอยสิวนะครับแล้วก็จะมีความมันบริเวณ T-zone ระหว่างวันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะผิวของผม undertone เป็น undertone neutral นะครับคุชชั่นที่ผมจะมารีวิววันนี้เนี่ยเป็น 2 ตัวของ NARS นะครับซึ่งเขามีความแตกต่างกันบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกันยังไง แล้วก็เลือกรุ่นไหนดีนะครับคลิปนี้ก็จะแตกต่างกับคลิปอื่นๆนิดนึงตรงที่ว่ามันมาพร้อมกัน 2 ตัวนะครับผมก็จะทำการรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากตลับแรกนะครับเป็นตลับนี้นะชื่อเต็มๆของเขาก็คือ NARS Pure Radiant Protection Aqua Glow Cushion Foundation นะครับผมจะเรียกสั้นๆว่าน้อง Aqua Glow แล้วกันนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Natural Radiant Longwear Cushion Foundation ครับมีหน้าตาเป็นตลับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมจะขอเรียกเป็นน้อง Longwear แล้วกันนะเพื่อไม่ให้สับสนในคลิปนี้นะครับคุชชั่นทั้ง 2 ตัวนี้นะครับของ NARS เนี่ยมาในปริมาณเท่ากันเลยก็คือ 12 กรัม แล้วเวลาที่เราซื้อนะครับเราจะต้องซื้อตัวตลับแล้วก็ตัว refill แยกนะแต่ตรงนี้เนี่ยบางทีเวลาเราซื้อในออนไลน์นะครับเขาจะมีโปรโมชั่นบ่อยๆที่ซื้อตลับพร้อมกับ refill ในราคาพิเศษยังไงเนี่ยดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจเนี่ยบางทีเขาจะมีโปรโมชั่นก็เอาไปเช็คกันอีกทีนะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะซื้อตอนโปรโมชั่นก็คุ้มดีครับพอพูดถึงเรื่องราคานะครับสองตัวนี้นะครับหน้าตาไม่เหมือนกันแต่มาในราคาเท่ากันนะครับโดยที่ตัว refill นะครับจะอยู่ที่ราคา 1,500 บาท แล้วก็ตัวเคสนะครับจะอยู่ที่ราคา 650 บาท ถ้าซื้อเป็นเซตราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 2,150 บาทนะครับสองตัวนี้นะครับมีค่ากันแดด SPF ด้วยนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับมีค่ากันแดดอยู่ที่ SPF 50บวก PA 3บวกครับรุ่น Longwear นะครับมีค่า SPF อยู่ที่ SPF 50 PA 3บวกครับดูเหมือนว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีค่ากันแดดสูงกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังไงเราก็ต้องทาครีมกันแดดกันอยู่แล้วเนาะอย่าทาแค่อันนี้อย่างเดียวนะนอกจากแบบว่าเร่งรีบจริงๆนะมาถึงเรื่องของ packaging นะครับรุ่น Aqua Glow เนี่ยสีออกงาช้างอย่างนี้นะแล้วก็ที่ชอบเลยก็คือเปิดมานะครับจะมีกระจกใช่ไหมแล้วก็พัฟของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับเป็นทรงข้าวหลามตัดนะเป็นแบบมีความเหลี่ยมมุมแบบนี้นะครับซึ่งยังไม่มีตัวไหนในกลุ่มที่หน้าตาพัฟเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็จะง่ายกับการที่เราเข้ามุมต่างๆหรือบางทีเรากลับหน้าอะไรแบบนี้นะก็จะสะดวกดีครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพัฟของเขานะครับไม่ได้กินเนื้อตัวคุชชั่นเยอะเกินไปด้วยนะเปิดมาด้านในนะครับก็จะเจอกับฟองน้ำคุชชั่นเป็นฟองน้ำคุชชั่นปกติเลยส่วนตลับของรุ่น Longwear นะครับจะเป็นสีดำสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแตกต่างแยกกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเปิดมาเนี่ยกระจกนะครับจะบานใหญ่กว่าเพราะว่าตลับเขาเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมตัวพัฟของเขานะครับจะเป็นพัฟหน้าตาก กลมๆแบบปกติของคุชชั่นที่เราเห็นกันทั่วๆไปเลยนะครับ ใช้งานได้ดีไม่ดูดผลิตภัณฑ์มากเกินไป เปิดขึ้นมาก็จะเจอกับคุชชั่นที่หน้าตาก็เหมือนกับฟองน้ำคุชชั่นปกตินะครับ ไม่ได้เป็นแบบตาข่ายหรือว่ามีนวัตกรรมอะไรตรงนี้นะฮะ เฉดสีนะครับสองรุ่นนี้จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ โดยที่ตัวรุ่น Aqua Glow นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 7 เฉดสีครับ รุ่น Long Wear จะมีให้เลือก 6 เฉดสีครับ แต่ในวันนี้เนี่ยที่ผมมีมาทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ผม match มาในเบอร์พันจาบครับ ทั้ง 2 เบอร์เหมือนกัน แต่ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ texture ของรุ่น Aqua Glow เนี่ยแตะลงบนผิวแล้วจะให้ความเย็นนะครับ จะมีความ glow เพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยเขาจะเน้น glow นะครับ แล้วก็มีความบางๆ แนบผิวดีนะ ส่วนรุ่น Long Wear นะครับ เนื้อของเขาเนี่ยจะมีความ pigment จัดกว่า คือเขาจะให้การปกปิดสูงกว่ารุ่น Aqua Glow นะครับ ก็จะมีความเล่นแสงแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็เบาสบายผิวแนบเนียนกับผิวได้ดีเหมือนกันนะ เฉดสีของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะชื่อพันจาบเหมือนกันนะ แต่จะสังเกตได้ว่ารุ่น Long Wear จะมีความเข้มกว่าหน่อย จะเหลืองกว่าหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันอ่ะนี่ฝั่งนี้จะเป็น Aqua Glow นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Long Wear นะ อันนี้ก็ keep in mind FYI เอาไว้นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี้สามารถ build ได้นะครับ แต่ตัวที่จะให้การปกปิดสูงกว่าก็ต้องเป็นรุ่น Long Wear นะครับ เดี๋ยวผมจะทาให้ดูอย่างละครึ่งหน้านะครับ โดยฝั่งซ้ายนี้ผมจะทาเป็นรุ่น Aqua Glow นะครับ ส่วนฝั่งขวาผมจะทา Long Wear นะ ต้องบอกว่าส่วนตัว preference ของผมนะแต่งค่อนข้างบางนะครับ ในคลิปนี้ผมจะทาหนากว่าปกตินะครับ และในระหว่างนี้เดี๋ยวผมมาพูดคำเคลมของเขากันครับ NARS Pure Radiant Protection Aqua Glow Cushion นะครับ เป็นคุชชั่นที่ช่วยปกป้องผิวรอบด้านแบบ 360 องศาด้วย Defense Complex ที่ช่วยลดเลือนผิวที่ดูหมองคล้ำจากความเครียดและความเหนื่อยล้า ช่วยเพิ่มเกราะป้องกันผิวจากมลภาวะภายนอกไม่ว่าจะเป็นแสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ หรือแม้แต่ควันฝุ่น PM ต่างๆ เขาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนสม่ำเสมอขึ้น แต่ว่าบางเบาสบายผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะติดทนตลอดทั้งวันแล้วก็สีไม่ drop ครับ NARS Natural Radiant Longwear Cushion Foundation เขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่สุดของการปกปิดได้อย่างสมบูรณ์แบบ สุดบางเบา ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะภายนอก ช่วยลดเลือนจุดด่างดำความหมองคล้ำด้วย White Water Lily ที่ช่วยปลอบประโลมผิวที่โดนทำร้ายจากมลภาวะ ใช้เทคโนโลยีเอกสิทธิ์เฉพาะที่ผสานโพลิเมอร์ที่ช่วยให้เนื้อสัมผัสบางเบา แต่ยังให้การปกปิดติดทน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเคลมว่าติดทนยาวนาน 16 ชั่วโมงครับ พอซูมออกมาแล้วนะครับ finish ผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู before กับ after กันนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เรามาดู wear test ของคุชชั่น 2 รุ่นนี้กันครับ
วันนี้เป็น wear test กับคุชชั่น NARS 2รุ่นนะครับ วันนี้ผมทาครึ่งหน้านะ ข้างนี้เป็น Aqua Glow ครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยเป็นตัว Long Wear ตลับดำนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 4 ชั่วโมงนะ ผมไปส่องกระจกมานะครับ สภาพผิวตอนนี้เนี่ยเป็นแบบนี้นะ มันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับ ฝั่งที่เป็น Aqua Glow เนี่ยมันจะดู glow กว่ากันนิดนึง ข้างนี้เนี่ยมันก็ยังดู glow นะครับ แต่มันจะมีความ matte กว่าหน่อยนึงนะครับอ่ะ แต่ว่าโดยรวมนะครับจากที่ผมส่องกระจกดูเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีปัญหาผิวอะไรนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวเพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะแต่ว่ายังไม่มีการเป็นคราบหรือว่าการตกร่องหรือว่ารู้สึกหนักหน้าอะไรนะครับตอนนี้คือปกติผิวยังสวยอยู่นะแต่ว่าก็จะมีความ glow ขึ้นมาแบบนี้นะครับอัปเดตนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับสภาพผิวตอนนี้เป็นแบบนี้มันมีความ glow ขึ้นมาเนอะเพราะว่านี่มันคือท้ายวันแล้วแล้วด้วยความที่ผมเป็นคนผิวผสมใช่ไหมครับน้ำมันผิวมันก็จะออกมาในกล้องมันดูเหมือนมันมากๆนะแต่ตัวจริงมันอาจจะ drop ความมันจากที่เห็นในกล้องนี้มาหน่อยนึงนะครับจากที่ผมส่องกระจกดูตะกี้นี้นะครับมันยังไม่มีปัญหาตรงไหนที่ตกร่องหรือว่าเป็นคราบอะไรนะผิวมันยังดูเป็นผิวอยู่สองข้างเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายๆกันเลยคือทั้งสองข้างเนี่ยมันมีความ glow ฉ่ำเล่นแสงขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่จะสังเกตเห็นได้ว่าข้างที่เป็น Longwear นะมันจะมีความเข้มขึ้นมาหน่อยนึงมันเข้มกว่ากันเล็กน้อยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะและนี่ก็จะเป็น wear test นะครับช่วงต่อไปจะเป็นสรุปคุชชั่น2ตัวนี้ครับ
โอเค กลับมาแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นสรุปความรู้สึกหลังการใช้คุชชั่น 2 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมแต่งหน้าแล้วก็มีการเซตหน้าด้วยแป้งให้ดูนะครับว่า finish ผิวที่หลังจากแต่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน แน่นอนว่าเราต้องเซตแป้งนะเพราะอยู่ประเทศไทยมันก็ต้องเซตแป้งไม่งั้นมันก็จะ จากที่ผมลองใช้มาผมรู้สึกว่าเป็นคุชชั่นที่ใช้ดีนะ ถ้าใครเนี่ยที่เคยใช้ตัวรองพื้น Light Reflecting ของ NARS แล้วชอบ ผมคิดว่าก็น่าจะชอบคุชชั่นของเขาเหมือนกัน คุชชั่นเนี่ยบางทีมันพกไป touch up ระหว่างวัน หรือพกไปแต่งหน้าข้างนอกได้ด้วยเหมือนกันนะ สิ่งหนึ่งที่ชอบของคุชชั่นทั้ง 2 ตัวนี้ก็คือความติดทน มันสมความเคลมของเขาจริงๆนะครับ คือระหว่างวันเนี่ยจากที่ใช้มานะครับมันไม่มีวันไหนที่เป็นคราบหรือว่าเละเทะอะไรเลย มันอาจจะมีความ glow ขึ้นมาบ้างตามภาษาของคุชชั่นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็เคลมในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นเนอะยิ่งตัวนี้นะครับ Pure Radiant Aqua Glow เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็จะต้องเน้นฉ่ำอยู่แล้ว ดังนั้นในใครที่ผิวแห้งอาจจะถูกใจนะครับ ตัวนี้เหมือนจะ glow น้อยกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้ว่า matte ไปเลยนะครับ คือเขายังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ พอระหว่างวันเจอกับความมันบนผิวไปเนี่ย มันก็จะ glow ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ แต่พอท้ายวันแล้วทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับ รุ่น Longwear นะครับจะให้การปกปิดได้สูงกว่ารุ่น Aqua Glow ครับ แต่ความบางเบาสบายผิวเนี่ยสองตัวดูเหมือนกับอันนี้เนี่ยมันจะบางกว่า แต่ว่าทั้ง 2 ตัวนะครับทาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหรือว่าเป็นหน้ากากเลยนะครับ ความแนบผิวความเบาสบายเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆสำหรับคุชชั่นทั้ง 2 ตัวนี้ของ NARS ครับเอาเป็นว่าใครชอบธรรมชาติชอบความ glow ก็ต้องไปตัว Aqua Glow นะครับใครที่ต้องการการปกปิดหน่อยเนี่ยก็ไปตัว Longwear นะครับมีวันที่ผมแต่งไป test นะครับไปออกกำลังกาย body step คือเหงื่อไหลท่วมหน้าเลยอ่ะมันอาจจะต้องมีการซับด้วยผ้าขนหนูบ้าง แต่ว่าผมมีการส่องกระจกนะครับมันไม่ได้เป็นแบบว่ารอยคราบคุชชั่นรองพื้นไหลออกมาเป็นทางอะนะเดี๋ยวผมใส่คลิปให้ดูนะไอสภาพที่ออกมาจากคลาสเนี่ยสภาพหน้าเปียกแบบนั้นเนี่ยผิวยังได้แบบนั้นอยู่นะครับไม่ได้แบบว่าโอ้โหเละเทะมันยังดูดีอยู่เลยนะครับแล้ววันนั้นผมไปเข้าคลาสตอนท้ายวันแล้วด้วยนะผิวได้แบบนั้นนะถือว่าโอเคมากๆเลยครับส่วนถ้าเกิดว่าจะเป็นข้อเสียของทั้ง2รุ่นนี้เหรอผมรู้สึกว่าโอเคเฉดสีมัน 6-7 เฉดสีใช่ไหมครับแล้วก็ NARS เนี่ยเขาจะมีความติดเหลืองนิดนึงอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นคน cool tone มากๆเนี่ยควรที่จะไปเลือกสีดีๆนะครับอย่างของผมเองเนี่ยตัวรุ่น Aqua Glow เนี่ยมันยัง มันยังพอโอเค มันยังพอได้ใช่ไหมครับ แต่ตัวรุ่น Longwear เนี่ย มันจะมีความเหลืองเข้มกว่านะ ถ้าใครมาเรื่องนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องหาตัวแป้งนางฟ้าสีม่วงนะครับ มาช่วยปัด finish ให้มันมีความ bright ความลดความเหลืองไปหน่อยก็ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ถามว่ามันเหลืองอ๋อยเป็นดีซ่านไหมก็ไม่นะครับ ข้อเสียอย่างอื่นไม่มีนะ ถือว่าโอเคทำงานได้ดียังไม่เจอปัญหาที่แบบว่าให้อภัยไม่ได้ หรือว่าปัญหาที่รู้สึกว่าตังหงิดใจนะครับ ติดแค่สีที่มันเหลืองนิดนึงนั่นแหละ ทาแล้วผิวสวยทั้ง 2 ตัวนะครับรางผิวของ NARS เนี่ยรู้สึกว่าตัวรองพื้น Light Reflecting จะได้รางวัลไปด้วยนะครับ ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจผมก็อยากจะให้ลองคุชชั่นนะ เพราะคุชชั่นเขาก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่พิกัดเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปประกอบการตัดสินใจอีกทีนึงนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจเรื่องสีนะครับ ถ้าดูคลิปรีวิวผมมาบ่อยๆเนี่ย ผิวใกล้เคียงกับผมนะครับ ก็ลองเทียบดูก็ได้นะครับ สีพันจับจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ เราอาจจะใช้สีเดียวกันได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าสีผิวแตกต่างจากผมเนี่ย ยังไงก็ไปลองที่เคาน์เตอร์ก็ได้ครับ BA เขาจะช่วยเลือกสีได้ไปขอเขาลองเลยครับ ผมคิดว่าผมก็น่าจะพูดทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็พิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะ request content อะไรนะครับ ก็ request มาได้เหมือนกัน ถ้าอันไหนเข้าตาผมนะครับ ผมก็จะมาเป็นคอนเทนต์ในอนาคต ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะเลือกคุชชั่นรุ่นไหนดีของ NARS นะครับ ถ้าอยากจะเจอกันบ่อยมากขึ้นนะครับ ไปตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะครับผมจะ active ในนั้น แล้วบางทีก็จะมีคอนเทนต์ที่แตกต่างจากใน YouTube ด้วยนะครับ มาพูดคุย say hello กันได้นะ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย